ก็ขอโอกาสอีกมื้อหนึ่งเนาะในมื้อวันที่ 12 สิงหา ปีพ.ศ. 2568 นำกัน มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีเป็นมื้อวันแม่แห่งชาติ พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศฟ้าสุธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ถือโอกาสหลังจากเสร็จเพล ภารกิจทางวัดว่าอารามแล้วก็มีโอกาสได้มา ร่วมกันเอื้อยอ้ายน้อง แล้วก็ลูกหลานสู่คนแล้วก็คุณแม่นำซ้ำเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะ ก็มีโอกาสได้มา ร่วมกันมีโอกาสได้มา ทำหน้าที่ในคำว่าบุตรธิดาตรงนี้นะในคำว่าลูกเนาะ แต่กี้เพิ่นเลี้ยงเฮามาบัดนี้เฮามีโอกาสได้ทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาสอยากบันทึกภาพตรงนี้ไว้ ในความทรงจำแล้วก็ในปีพ.ศ. 2568 ในวันที่ 12 สิงหานำ มื้อนี้ก็ถือโอกาสย่างเข้ามาได้เห็นครอบครัวเห็นลูกเห็นหลานจังซี่โอ้นี่ๆๆๆ เดือนมานี่นิดนึงตาพร้อม เอาสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีพี่น้องโอ้ยวันแม่เนาะครับถึงวันแม่
โอ้
ก็ลูกก็ดีใจได้หลายครับ
ดีใจบ่
ที่มีแม่
เนาะ
เป็นโฮมโพโฮม
ผมพ่อผมใส่เนาะ
ครับ
มีเอื่อยมีน้องมีพี่มีน้องเนาะ
ครับ
นั่นล่ะนะอ้าวก็ดีใจ อันนี้ถือว่าเป็นอ้ายผู้หนึ่ง มีโอกาสได้มา ร่วมกันเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องอันน่ะมื้อนี้ก็ที่ถือโอกาสได้ไหว้แม่นำกัน โอ้คุณยายบัดทินโอ้น้องมือเจ้าก่อเลย
โอ้ก็ยกเมื่อวานนี่
เฮาก็ยก
เออยก
บ่แม่นยกที่โดนน่ะบ่
บ่ ยกโตมาสองสามเที่ยละ
สองสามเที่ยล่ะนั่นผู้เฒ่า92ปีนำกันหาลางเที่ยก็เป็นเออเลอเอเลนนะเป็นหลงหน้าหลงหลัง อันนี้ก็บ่ว่ากันเฮาก็สิเป็นคือกันเนาะ เป็นคือกันมื้อนี้ลูกเต้าสิมาขอพรสิมาไหว้ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่
ดีใจซ้ำใด
ซ้ำจุซ้ำจังไรนะซ้ำอย่างมีบ่เดี๋ยว
ดีใจซ้ำมี
เออ
มีหยังมีหัวใจดีใจเบิดนี่บ่นี่
แม่นเบิด
โอ้ดีเนาะ ดี12สิงหาลูกเต้าก็ว่าอยากมาขอ บุญขอคุณนำเด้อ ได้อยู่บ่
ได้
ให้อยู่บ่
ได้อยู่
ให้หยัง
ให้พร
ให้พรเงินบ่มีบ่
เงินก็บ่มีแล้ว
ให้เงินเนี่ยเป็นหยัง
เงินบ่มี
ห่วยมีอยู่หั่นว่าให้ซื้อนี่ โอ้เนาะอ้าวจังสิขอบุญขอคุณจังสิให้พรอันนี้คุณสุภัตตาเป็นเอื้อยอีกผู้หนึ่งเนาะอ้าวได้มาขอสวัสดีแน่
ดีค่ะ
โอ้มื้อนี้เป็นไดมีโอกาส12สิงหาเนาะ
ในโอกาส 12 สิงหาพระราชินีก็ถือเอา มื้อนี้เป็น วันแม่แห่งชาติเป็นวันแม่แห่งครอบครัว
โอ้เป็นว่าพระราชินีของครอบครัวเนาะ
แม่
แม่นบ่
ถือโอกาสเป็นวันแม่ของครอบครัวนำ
ดีดีดีมีโอกาสได้มาเอาหลานมานี่มานั่งนี้ อ่ะสัมผัสสักก่อน มานั่งนำกันนี่มานี่นั่งคือกันคือเก่าคือเก่าคือเก่า เฮานั่งลุมนั่งลุม นั่งลุมมาพี่อ่ะพี่ให้มันกลางที่ล่ะโอ้ยหักไป <laughs> บ่อันนี้คือเป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งอาตมาเป็นคนถือกล้อง แต่ว่าบ่ได้เข้ากล้องนำเพิ่น <laughs> เอ้าคุณหลานชื่อจั่งใดนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุธิตานะคะ
สุธิตานามสกุลหยัง
ท้าวแก้วค่ะ
โอ้ท้าวแก้วนามสกุลห้วยบ่แม่นทางลาวบ่ทางนี้แม่นอยู่บ่ ท้าวแก้วเนาะดีใจเนาะได้ไหว้ยายมื้อนี้เนาะ
ดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เฮาค่ะ
ดีแล้ว
เป็นขวัญกำลังใจ
ดีแล้ว
ให้เป็น หลายอย่างค่ะ
หลายอย่างเนาะ
ให้ลูกให้หลานต่อไป
ดีแล้วนะเอ้านี่ชื่อว่าจั่งใดแนะนำตัว
สวัสดีค่ะปิยดาท้าวแก้ว
ท้าวแก้วเนาะเอ้านามสกุลเดียวกันซั่นบ่
ค่ะ
จักแล้ว
พี่น้องกันค่ะ
โอ้ระวังสิว่าสายแววเนาะ
<laughs> สายแววก็อยู่ในสายเลือดนี่แหละค่ะ
ในสายเลือดเป็นจั่งใดดีใจบ่มื้อนี้
ค่ะก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เป็นมื้อสำคัญค่ะ จริงๆก็มีทุกมื้อนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญแล้วก็พิเศษ เพราะว่าเป็นวันหยุดทั่วประเทศค่ะ ปกติก็ไปทำงาน
ก็แม่นนะ
เขาก็จะหยุดให้
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคำว่าสำคัญนี่คือสำคัญคู่มื้อเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสำคัญแต่วันแม่นะสำคัญซุมื้อตราบใดที่เฮายังมีชีวิตแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเฮายังมีลมหายใจนี่ถือว่าสำคัญเบิดอะนะแต่ว่าคันเบิดลมหายใจนี่บ่มีความสำคัญแล้วเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ จังซั่นถือโอกาสได้สัมภาษณ์มื้อนี้สิกิจกรรมของเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ สิไหว้ยายเนาะ แม่นบ่ไหว้ยายแทนแม่เนาะ
ค่ะ
อ้าวได้อ้าวอวยหน้าลงมาลงมาว่าทีนี้ <laughs> มานั่งลุม เอานมตัวนี้มาให้นะเอามาตั้งเห็นชั่ว ชั่วมาตั้ง เอออ่ะเอาลงมานั่งนี่เอาจานดอกไม้มาเออ
ใครจะเป็นตัวแทนถือ
ตัวแทนถือ ถ้าพร้อมไหม เอาว่างเอาว่างนี่ก่อน เอากราบลงพร้อมๆกันเด้อ กราบลง วิถอยออก
พร้อมหมดไหม
พร้อมกันเด้อ
หนึ่งสองสามเก้า
เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศลูกหลานเนาะอาตมาบ่กราบนำหมู่ <laughs> เป็นผู้ถือขันเอาถือขันขึ้น ถือขัน ว่านะโมสามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะพร้อมกัน วางดัง ว่าเด้อ ก็คือสิบ่เว้าหยังไดเอาจานใส่มือให้ยาย ยายรับเอา รับเอาเด้อ เออ รับเอา รับเอาสิสัมภาษณ์ยายเด้อบัดทีนี้ เดี๋ยว เอารับไปซะก่อน เอายาย ในเมื่ออันนี้แล้วให้พรลูกหลานบัดทีนี้เด้อย่อขันขึ้นเด้อ
ให้พรบ่เป็นเด้
เป็นบ่เป็นบ่ได้บ่เป็นก็ต้องเป็นนะ เอาให้พรลูกเด้อ
ว่า
ว่าเบิ่ง
ว่าจังไดเหรอ
ให้มีความสุขความเจริญมีหยังก็ว่ากันไปตัว
โอ้ให้มีความสุขความเจริญมีอายุวัณโณสุขังพลังแต่นี้ต่อไป มาอย่างนั้นเนาะ
ตื่นสิ
เออ มีขอต่อไป
อย่าให้ละให้เรื่อย
บ่ให้ละบ่ให้เรื่อยบ่ให้มีกินเจ็บเล็บปวดมีโรคมีภัยทุกสิ่งทุกอัน
เฮ็ดมาค้าขึ้น
มาค้าขึ้น
เออ
เพียงตีนขึ้นเพียงตา
โอ้ ขึ้นสูงปานนั้นบ่
เออ ยังแล้วต่อไป
ไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง สิ่งใดลูกเต้าได้ล่วงเกินก็อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเนาะ
เออ
ได้บ่
บ้านบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมอิหยังดอกต่อไป
เออ หาลางเทื่อลูกเต้าเว้าแฮงเด้อ
เออ
อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ
เออ
ยาคูเว้าแฮงคือกันเนาะ
แฮง แฮงเบิด เบิดก็ได้
แฮงเบิดเนาะ
เออ
เออ ยายแฮงอยู่บ่
แฮง แฮง แฮงหลาย
แฮง แฮงหลาย
เจ้าของอยู่ในแฮงเป็นผู้เสียหาย
เออ แม่นอยู่ว่าเป็นหยัง แต่ว่ายายบ่ถือโทษโกรธเคืองเนาะ
บ่
อย่าโกรธเด้อ
บ่โกรธดอก
เออ นี่ อย่าถือโทษโกรธเคือง อ้าว ถือว่าดีแล้ว เอาขันมาถวายว่าที่นี่มา
สาธุ
เออ เนาะ เอาไว้นี้ ว่าที่นี่ อันลูกชายนี่บ่มีหยังให้เด้ บัดที่นี่ผู้อยู่วัดเด้อ ไม่หยังนี่
มีหยัง นม
นมหื้อยา
นม
นมจากในนมคือบ่เป็นอันนี้ มันเป็นบ่เป็นป๋อง
มันอยู่ในกระป๋อง
นมอยู่ในกระป๋อง
เออ
โอ้ เอาสิให้ยายเด้อ
เออ
สาธุ เอา
สาธุ
ถ้าบ้านแม่ลูกชายขอกินนมแม่นี่เด้อ
เนี่ย สาธุ แต่กี้ เพราะว่าอันแต่กี้อันได้กินนมยาย แม่นอยู่บ่ ได้กินนมยาย ลูกกิน ได้กินนมยายบ่แต่กี้ แม่นเบิดบ่ กินนมยาย เดี๋ยวว่าที่นี่ยายได้กินนมลูกแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
บ่ได้กินเลย
ได้กิน ห้อยได้กินแล้วนี่ แล้วใครกิน
โอ้ ได้กิน
แทนนม
เออ แทนนมเด้อ เอาเป็นว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของวันแม่ ก็ขอบันทึกไว้ตรงนี้ ในภาพอันความทรงจำ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตนะ ก็อยากบันทึกไว้ ลูกหลานสู่ผู้สู่คน เอาละ กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี่คือหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านทำให้งามตามสมควรเนาะ คนดีล้วนย่อมยึดมั่นกตัญญู ก็ขอโอกาสตรงนี้ หลังจากเพิ่นได้อวยพรให้ในมื้อวันที่ 12 สิงหา ปี พ.ศ.
2568 ก็ขอยุติไว้ ก่อนสิยุติไว้ก็ขออวยพรให้คุณยาย หรือว่าคุณแม่ทองศรี จอมหงส์ พร้อมด้วยครอบครัวเบิดสู่คู่สู่คน ได้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบโดยธรรมก็ขอจงเป็นผลสำเร็จเบิดสู่ญาติสู่โยม สู่คู่สู่คนเทอญ ยายคือบ่สาธุล่ะ
เอาแม่ ฟ้าวแม่ ฟ้าวสาธุติล่ะ เออ
นั่น คันบ่บังคับก็บ่สาธุนี่
โอ้ ไป
เออ บ่ไปเนาะ แล้วแล้วเนาะ เออ เอา มีหยังเว้าอีกสุดท้าย เอาสุดท้ายได้บ่ทีนี้ สุดท้าย เอา มีหยังเว้าอีกแน่
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยัง เงินมีบ่
เงินก็บ่มี
มีอยู่ เอาไปเสี่ยงไว้บ่ เอาให้
มีอยู่ บ่ได้
บ่ได้ เอามายืมติมา
บ่
บ่ให้ เอาให้อียุ้ย ให้ได้บ่ ให้หลานได้บ่
ยุ้ยก็บ่ได้หลาย
พิมพ์เด้
พิมพ์ก็บ่ให้
โย่เด้ โย่ให้อยู่บ่
บ่ให้จักคน
ห่วย บ่ให้สิให้หยังบ่ทีนี้
บ่ให้หยัง ให้เงิน
ให้เงิน เงินมีคันบ่ให้นะ
เงินมีอยู่บ่หลาย
ให้ก็ซ่างสิลักกินนมอยู่
เออ บ่ให้
เออ บ่ให้กินนม
เอาไว้แนวให้สิให้หยังเอา
เอานมมาให้กิน
บ่แม่น นมแม่นอยู่ แต่ว่าแนวให้ลูกสิให้หยังบ่ทีนี้
มีหยังหนอให้
ว่าเบิ่ง ให้นาบ่
นาก็ให้แล้ว
งัวเด้
งัวก็ให้
ไก่เด้
หมูหมาเป็ดไก่ให้เบิดแล้ว
ให้เบิดแล้วบ่ เออ เลขเด้
เลขก็บ่ให้ บ่เอา บ่ได้
บ่ได้ สองตัวได้บ่
สองตัวก็บ่ให้
สามตัวเด้
เท่าใดก็บ่ได้
ห้าตัว สี่ตัวก็บ่ได้
บ่
วันที่ 1 ก็บ่ได้
บ่ได้หยัง บ่เอาหยัง ยังว่า
ไปนิพพานบ่ทีนี้ แม่นบ่
จักดี
ไปนิพพานตัว เพราะว่าบ่เอาหยัง บ่ให้หยัง หยังก็บ่กินนะ
หยังก็สิเอาล่ะ
อุ้ย แต่ผู้บวชยังบ่ได้ให้ไปนิพพานเนาะ
เออ
เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ เอาเป็นว่าผู้มีพ่อมีแม่เด้อนะ ก็ให้รักษาไว้ แต่คราวเรายังมีชีวิตจั่งซี้ เกิดว่าเราตายแล้ว เฮาสิไปขวดแม่ขึ้นมา โอ๊ย อยากขวดลาวขึ้นมาเด้ บ่มีโอกาสเด้อ เฮ็ดไว้ ทำไว้ คิดดี พูดดี ทำดี คิดดีแล้วเย็น คิดเป็นแล้วสบาย พูดดีแล้วเย็น พูดเป็นแล้วสบาย ทำดีแล้วเย็น ทำเป็นแล้วสบาย ผู้มีพ่อมีแม่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ให้ได้มีความกตัญญูกตเวที แต่ว่าผู้แม่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว แต่ว่าก็ให้รำลึกนึกถึง บูชารูป บูชาร่าง บูชารอย เบิดสู่คู่สู่คน ท้ายที่สุดคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะยายเนาะ เอายายสาธุ
สาธุ
จบไว้ส่ำนี้เด้อ